ในยุคสงครามเซ็งโก คุณจะได้เห็นนักดาบซามูไรที่ต่อสู้ราวกับไฟในวันลมแรง ความขัดแย้งอำนาจระหว่างตระกูลใหญ่ทำให้ญี่ปุ่นยุคนี้เต็มไปด้วยเสียงดาบและกลยุทธ์ลวงตา นักดาบที่แท้จริงไม่เพียงแค่ใช้ฝีมือ แต่ต้องมีหัวใจที่แน่วแน่และความเฉลียวฉลาด ซึ่งหลายคนไม่รู้คือซามูไรยุคนั้นมักฝึกฝนศิลปะการใช้ดาบคาตานะในท่วงท่าที่เรียกว่าเคนจุสึพร้อมกับปรัชญาบูชิโดที่ลึกซึ้ง จุดเปลี่ยนสำคัญคือการรวมตัวของผู้นำบางคนที่ทำให้สงครามยืดเยื้อและปฏิวัติวิธีการรบแบบเดิม ต่อให้สงครามผ่านไปซามูไรเหล่านั้นยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีและความกล้าหาญ คุณจะเข้าใจว่าพลังและความมุ่งมั่นนั้นหล่อหลอมญี่ปุ่นสมัยใหม่ได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวต่อไป แล้วคุณจะพบกับตัวละครที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยรู้จักแน่นอน